สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็มาพบกับครูนุ้งอีกแล้วนะคะ ก่อนไปเริ่มเรียนคุณครูมีแบบทดสอบการพิมพ์สัมผัสให้นักเรียนได้ฝึกกันค่ะ ขั้นตอนการเข้าแบบทดสอบพิมพ์สัมผัส ขั้นตอนการเข้าแบบทดสอบพิมพ์สัมผัสบนคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กนะคะ ให้นักเรียนเข้าโปรแกรม Google Chrome นะคะ จากนั้นให้นักเรียนพิมพ์ค้นหาว่า พิมพ์สัมผัสออนไลน์ค่ะ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ ให้กด Enter เพื่อค้นหาค่ะ จากนั้นจะขึ้นหน้านี้มานะคะ ให้นักเรียนเลือกไปที่ลิงก์แรกค่ะ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทปิ้งสตัดดี้ ดอท คอม จากนั้นจะขึ้นหน้านี้มานะคะ ให้นักเรียนมองไปที่แถบซ้ายมือค่ะ เลือกบทเรียน สี่ นะคะ แล้วเลือกเจาะคีย์ใหม่ สอง ค่ะ จากนั้นให้นักเรียนคลิกที่กล่องข้อความ แล้วเริ่มฝึกพิมพ์สัมผัสได้เลยค่ะ พิมพ์จนกว่าจะมีหน้าสรุปผลคะแนนขึ้นมาให้นักเรียนดูนะคะ ก่อนพิมพ์นักเรียนอย่าลืมเปลี่ยนภาษาก่อนนะคะ ขั้นตอนการเข้าแบบทดสอบพิมพ์สัมผัสบนสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตนะคะ ให้นักเรียนเลือกแอปพลิเคชันมาหนึ่งแอปนะคะ เพื่อใช้ค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตค่ะ จะเป็นแอป Chrome หรือ Safari ก็ได้นะคะ ในตัวอย่างคุณครูใช้แอป Chrome ค่ะ จากนั้นให้นักเรียนพิมพ์ค้นหาว่าพิมพ์สัมผัสออนไลน์ จากนั้นกดค้นหานะคะ เลือกไปที่ลิงก์แรกค่ะ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทปิ้งสตัดดี้ ดอท คอม จากนั้นให้นักเรียนสังเกตแถบซ้ายมือนะคะ เลือกไปที่บทเรียน สี่ และเลือกเจาะคีย์ใหม่ สอง ค่ะ ให้นักเรียนกดกล่องข้อความเพื่อฝึกพิมพ์สัมผัสได้เลยนะคะ พิมพ์จนกว่าจะมีหน้าสรุปผลคะแนนขึ้นมาให้นักเรียนดูเลยนะคะ นักเรียนสามารถกดหยุดวิดีโอก่อนได้นะคะ แล้วไปเริ่มฝึกพิมพ์กันค่ะ เกร็ดความรู้ ในวันนี้คุณครูจะมาให้ความรู้นักเรียนเกี่ยวกับหน่วยความจุของคอมพิวเตอร์นะคะ นักเรียนเคยได้ยินคำว่าเมกะไบต์หรือกิกะไบต์ไหมคะ ปัจจุบันนักเรียนคงคุ้นตาหรือคุ้นหูกับคำว่าบิต ไบต์ กิโลไบต์ เมกะไบต์ กิกะไบต์ หรือเทราไบต์กันอยู่บ้างนะคะ ซึ่งคำเหล่านี้คือหน่วยนับข้อมูลของคอมพิวเตอร์ หรือเรียกอีกอย่างว่าหน่วยวัดขนาดของข้อมูลในเครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ โดยแต่ละหน่วยนับนั้นมีความจุและการใช้งานที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งหน่วยที่เล็กที่สุดของระบบคอมพิวเตอร์คือบิต และหน่วยที่เล็กที่สุดของระบบข้อมูลคือไบต์ บิตย่อมาจาก Binary Digit นะคะ หนึ่ง ไบต์จะประกอบไปด้วย แปด บิต หนึ่ง ไบต์ความจุเทียบเท่าตัวอักษร หนึ่ง ตัว นักเรียนจำการเรียนครั้งที่แล้วได้ไหมคะ ที่คุณครูสอนวิธีนำไฟล์งานลงแฟลชไดรฟ์ ตรงไฟล์งานจะมีขนาดความจุได้บอกไว้ และขนาดความจุของแฟลชไดรฟ์ก็มีขนาดความจุบอกไว้เหมือนกัน ซึ่งถ้าเรารู้ขนาดของความจุ เราก็ได้คำนวณว่าแฟลชไดรฟ์เราจะเต็มหรือยัง จะได้จัดการกับไฟล์หรือโฟลเดอร์บนแฟลชไดรฟ์หรือซื้อแฟลชไดรฟ์เพิ่มนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ ว่าแฟลชไดรฟ์อันนี้มีขนาดความจุเท่าไหร่ ใช่แล้วค่ะ สามสิบสอง กิกะไบต์ค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักหน่วยความจำความจุต่างๆ ที่เราใช้กันในระบบคอมพิวเตอร์กันนะคะ ตัวย่อของบิตคือ B ตัวเล็กนะคะ ส่วนไบต์จะเป็น B ตัวใหญ่ค่ะ คอมพิวเตอร์ในปัจจุบันต้องใช้หน่วยความจำที่ใหญ่มากขึ้น เพื่อให้สะดวกต่อการใช้งาน จึงมีการคิดหน่วยนับที่ใหญ่ขึ้นไปอีก ได้แก่กิโลไบต์ ซึ่งมักจะเห็นหน่วยนับข้อมูลในไฟล์เอกสารตัวหนังสือต่างๆ เช่น Microsoft Word Notepad เป็นต้น เมกะไบต์ พบในไฟล์ประเภททั่วไปที่มีขนาดไม่ใหญ่ เช่น รูปภาพความละเอียดสูง จนถึงโปรแกรมขนาดเล็กต่างๆ เป็นต้น กิกะไบต์ พบในไฟล์ภาพยนตร์ เกมออนไลน์ ความละเอียดระดับ เอช ดี เจ็ดร้อยยี่สิบ พี Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี เป็นต้น เทราไบต์ พบในอุปกรณ์ฮาร์ดดิสก์รุ่นใหม่ๆ หรือความจุของ External Hard Disk เป็นต้น เรามาดูขนาดความจุของแต่ละหน่วยกันค่ะ หนึ่ง ไบต์ มีค่าเท่ากับ แปด บิต หนึ่ง กิโลไบต์ มีค่าเท่ากับ หนึ่งพันยี่สิบสี่ ไบต์ เนื่องจากมีค่าใกล้เคียงกับ หนึ่งพัน จึงเป็นที่ยอมรับให้เรียกว่ากิโล หนึ่ง เมกะไบต์ มีค่าเท่ากับ หนึ่งพันยี่สิบสี่ กิโลไบต์ หนึ่ง กิกะไบต์ มีค่าเท่ากับ หนึ่งพันยี่สิบสี่ เมกะไบต์ หนึ่ง เทราไบต์ มีค่าเท่ากับ หนึ่งพันยี่สิบสี่ กิกะไบต์นะคะ ด้วยเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำมากขึ้น หน่วยความจำเทราไบต์เริ่มไม่ค่อยเพียงพอ จึงได้มีการเพิ่มหน่วยความจุเพิ่มเติมขึ้นมา คือ เพตาไบต์ เอ็กซาไบต์ เซตาไบต์ และยอตาไบต์ค่ะ หน่วยความจุเหล่านี้ให้นักเรียนไปศึกษาเพิ่มเติมดูนะคะ ในอนาคตอาจใช้หน่วยความจำพวกนี้ค่ะ ความจุใหญ่สุดที่ยอตาไบต์ เชื่อว่าในอนาคตจะต้องมีการเพิ่มเติมชื่อเรียกหน่วยความจำขึ้นมาอีก เพราะในโลกเน็ตเวิร์กมีข้อมูลจำนวนมหาศาลและมากขึ้นทุกวันนั่นเองค่ะ ในปัจจุบันอุปกรณ์บันทึกข้อมูลและหน่วยความจำต่างๆ จะใช้หน่วยความจุเป็น กิโลไบต์ เมกะไบต์ กิกะไบต์ และเทราไบต์เท่านั้น สำหรับเพตาไบต์ เอ็กซาไบต์ เซตาไบต์ และยอตาไบต์ ยังไม่มีอุปกรณ์หรือหน่วยความจำใดสามารถทำความจุได้มากขนาดนั้น จึงยังไม่มีการใช้ในปัจจุบันนะคะ ในอนาคตเทคโนโลยีจะถูกพัฒนาขึ้นอีกมากมาย และแน่นอนว่าหน่วยนับข้อมูลของคอมพิวเตอร์ก็จะพัฒนาเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วย เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีเหล่านี้ค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนกันเรื่อง Microsoft Word นะคะ รายวิชาเทคโนโลยีค่ะ โปรแกรม Microsoft Word เป็นโปรแกรมจัดการเอกสาร Document จัดรูปแบบการพิมพ์เอกสาร ข้อความ ตาราง ภาพประกอบให้เหมาะกับการนำเสนอ และนำไปประยุกต์สิ่งพิมพ์ต่างๆ ค่ะ สัญลักษณ์ของโปรแกรม Microsoft Word ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เรามาดูวิธีการเข้าโปรแกรม Microsoft Word กันนะคะ วิธีแรกนะคะ ถ้าหน้าเดสก์ท็อปของนักเรียนมีโปรแกรม Microsoft Word แล้วนะคะ ให้นักเรียนดับเบิลคลิกไปที่โปรแกรม Microsoft Word นะคะ วิธีที่สอง ให้นักเรียนคลิกที่ปุ่ม Start ค่ะ แล้วคลิกที่ตัวอักษรตัว A แล้วเลือกตัว W นะคะ ก็จะปรากฏโปรแกรม Microsoft Word ให้นักเรียนแล้วนะคะ หรือนักเรียนจะคลิกที่แว่นขยาย แล้วค้นหาโปรแกรมก็ได้นะคะ บางคนคลิกที่แว่นขยายก็จะมีโปรแกรม Microsoft Word ขึ้นมาให้นักเรียนแล้วนะคะ ให้เราคลิกไปที่โปรแกรม Microsoft Word ค่ะ จากนั้นก็จะปรากฏหน้าจอนี้ขึ้นมานะคะ กด Blank Document เป็นการเริ่มต้นเอกสารใหม่นะคะ เรามาดูส่วนประกอบของ Microsoft Word กันนะคะ Quick Access Toolbar แถบเครื่องมือเรียกใช้งานอย่างรวดเร็ว เป็นคำสั่งที่ใช้งานบ่อย Title Bar แสดงชื่อไฟล์ ข้อมูล และโปรแกรมที่ใช้งาน Menu Bar เมนูคำสั่ง Ribbon รวมคำสั่งของเมนูเครื่องมือสร้างงาน Working Area พื้นที่สร้างงาน Status Bar แถบแสดงสถานะ View เปลี่ยนมุมมอง Zoom ย่อขยาย เมนูไฟล์ เมนูคำสั่งจัดการไฟล์นะคะ New สร้างงานใหม่ Open เปิดงาน Save บันทึกงาน Save As บันทึกงานใหม่ Print พิมพ์งาน Share แบ่งปัน Export สร้างงานในรูปแบบต่างๆ Close ปิดงานค่ะ เมื่อคลิกที่ New สร้างงานใหม่ ก็จะมี Blank Document Blank Document คือเอกสารเปล่านะคะ ให้เราได้ออกแบบผลงานเองค่ะ หรือค้นหารูปแบบเทมเพลตออนไลน์นะคะ จะมีเทมเพลตให้นักเรียนเลือกมากมายเลยค่ะ Open คือการเปิดงาน เปิดงานที่นักเรียนเคยทำไว้นะคะ Recent งานล่าสุด OneDrive Cloud Store ของ Microsoft This พี ซี ค้นหาในคอมพิวเตอร์ค่ะ เรามาดูในส่วนของเมนู Home กันนะคะ Ribbon Clipboard ก็จะประกอบไปด้วย Cut ตัด Copy คัดลอก Paste วาง Ribbon Font นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย ไฮไลท์ข้อความที่ต้องการ รูปแบบตัวอักษร ขนาด สีตัวอักษร ใส่เลขข้อ สัญลักษณ์หัวข้อย่อย และจัดตำแหน่งข้อความค่ะ เมนู Insert หรือแทรกนะคะ ก็จะเป็นการแทรกตาราง Table ในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงโต๊ะนะคะนักเรียน หมายถึงตารางนั่นเองค่ะ นักเรียนสามารถเลือกช่องตารางได้ตามต้องการเลยค่ะ จะเป็น สี่ คอลัมน์ สอง แถว หรือจะเป็น สี่ คอลัมน์ สาม แถวก็ได้นะคะ แล้วแต่นักเรียนต้องการเลือกเลยค่ะ แทรกรูปภาพนะคะ This Device ก็จะเป็นการแทรกรูปภาพจากคอมพิวเตอร์นะคะ ส่วน Online Picture จะเป็นการแทรกรูปภาพจากอินเทอร์เน็ตนะคะ สมมติคุณครูต้องการรูปปลา จากการค้นหาในอินเทอร์เน็ตนะคะ คุณครูก็จะพิมพ์ไปว่าปลาค่ะ จากนั้นกด Enter นะคะ Shape รูปทรง นักเรียนสามารถเลือกรูปแบบตามต้องการได้เลยค่ะ Word Art ข้อความศิลป์นะคะ ข้อความศิลป์ตรงนี้จะมีรูปแบบให้นักเรียนเลือกมากมายเลยค่ะ และสามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้ด้วยนะคะ Design แม่แบบ จะประกอบไปด้วยรูปแบบต่างๆ ให้นักเรียนเลือกเลยค่ะ จะเป็นการใส่สีพื้นหลัง หรือเส้นขอบนั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาสอนออกแบบหน้าปกรายงานนะคะ อย่างแรกนะคะ ให้นักเรียนสร้างเอกสารใหม่ค่ะ โดยคลิกไปที่ไฟล์นะคะ จากนั้นเลือก New ค่ะ แล้วเลือก Blank Document นะคะ ต่อมานะคะ ให้นักเรียนคลิกไปที่เมนู Design นะคะ เราจะมาใส่สีพื้นหลังกันค่ะ เมื่อคลิกที่ Design นะคะ นักเรียนจะเห็นตรงริบบอนว่า Page Color ให้นักเรียนคลิกหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นก็จะปรากฏธีมสีต่างๆนะคะ No Color คือไม่ใส่สีค่ะ More Color สีเพิ่มเติมจากสีด้านบนนะคะ Fill Effect คือตกแต่งลวดลายให้มันเป็นพื้นหลังค่ะ หรือรูปภาพต่างๆนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาใส่สีเพิ่มเติมคือ More Color นะคะ Standard ก็จะเป็นสีมาตรฐานทั่วไปเลยค่ะ ส่วน Custom เราสามารถกำหนดสีได้นะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะออกแบบเป็นสีฟ้าอ่อนนะคะ เมื่อได้สีที่นักเรียนต้องการแล้วนะคะ เราจะมาใส่ขอบให้กับกระดาษกันนะคะ โดยคลิกไปที่ Page Border ค่ะ จากนั้นคลิกมาที่ Art นะคะ จะมีรูปแบบขอบกระดาษให้นักเรียนเลือกมากมายเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะเลือกรูปดาวนะคะ เมื่อได้รูปแล้วให้กดโอเคค่ะ จากนั้นเราจะมาแทรกข้อความศิลป์กันนะคะ โดยไปที่ Insert ค่ะ แล้วไปที่ Word Art นะคะ เลือกรูปแบบที่นักเรียนต้องการเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะเลือกอันนี้นะคะ เมื่อนักเรียนคลิกเลือกจะปรากฏแบบนี้ขึ้นมา ให้นักเรียนพิมพ์ได้เลยค่ะ รายงาน ถ้ารูปแบบตัวอักษรนักเรียนไม่สวยนะคะ ให้นักเรียนทำการเลือกค่ะ จากนั้นคลิกเลือกฟอนต์ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเอาฟอนต์อันนี้นะคะ ขนาดเล็กไป นักเรียนก็คลิกเลือกขนาดตรงนี้ได้เลยค่ะ จะมีขนาดเต็มที่ถึง เจ็ดสิบสอง นะคะ ในกรณีนี้ครูพิมพ์เพิ่มเป็น เก้าสิบ นะคะ แล้วกด Enter จะได้ฟอนต์ขนาดนี้มาค่ะ เมื่อนักเรียนแทรกข้อความศิลป์ จะมีเมนู Format ขึ้นมาตรงท้ายตรงนี้นะคะ ให้นักเรียนคลิกหนึ่งครั้ง ตรงนี้สามารถปรับแต่งรูปแบบฟอนต์ของเราได้ค่ะ ตรง Shape Style นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย Shape Fill Shape Outline Shape Effect ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นการใส่สีพื้นหลังข้อความนะคะ ไม่ใส่สีเลือก No Fill เพราะคุณครูอยากให้ไม่มีสีค่ะ คุณครูจะไปตกแต่งข้อความ ก็เลือกมาที่ Word Art Style นะคะ ตรงนี้นักเรียนสามารถเลือกสีข้อความได้เลยค่ะ คุณครูจะเอาสีม่วงนะคะ คุณครูก็เลือกไปที่สีม่วงแล้วกดโอเค จากนั้นเส้นขอบของคุณครูยังเป็นสีส้มอยู่ ยังไม่สวยนะคะ คุณครูก็จะไปคลิกที่ Text Outline ตรงนี้นะคะ คุณครูจะเลือกเป็นสีขาวนะคะ ถ้าเส้นมีความหนาไม่พอ นักเรียนคลิกไปที่ Text Outline ต่อนะคะ จากนั้นไปที่ความกว้างตรงนี้นะคะ และเลือกเส้นขอบที่นักเรียนต้องการได้เลยค่ะ คุณครูพอใจในแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ รายงานของคุณครู ชิดไปทางด้านซ้าย คุณครูต้องการให้จัดกึ่งกลาง คุณครูก็ทำการคลิกที่ตัวอักษรหนึ่งครั้ง และจะมีกล่องแบบนี้มานะคะ ให้นักเรียนทำเมาส์ให้เป็นรูปสี่ทิศนะคะ จากนั้นก็ลากเลยค่ะ นักเรียนเห็นเส้นเขียวตรงนี้ไหมคะ ตรงนี้จะเป็นเส้นไกด์นะคะ ทำให้เรารู้ว่ากึ่งกลางหน้ากระดาษอยู่ตรงไหนนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเราจะมาพิมพ์ชื่อเรานะคะ ชื่อเราคุณครูไม่อยากใส่ Word Art แต่คุณครูอยากพิมพ์ลงไปเลย นักเรียนเห็นเคอร์เซอร์ที่กระพริบตรงนี้ไหมคะ กด Enter ลงมานะคะ รายงานของเราก็จะลงมาด้วยใช่ไหมคะ นักเรียนไม่ต้องตกใจค่ะ นักเรียนก็คลิกที่รายงาน แล้วเลื่อนอันนี้ขึ้นไปนะคะ จากนั้นคลิกมาที่เคอร์เซอร์ตรงนี้ค่ะ ก็จะพิมพ์ต่อได้เลย คุณครูจะพิมพ์จัดทำโดย ตัวอักษรจะชิดซ้ายใช่ไหมคะ คุณครูอยากให้ตัวอักษรอยู่กึ่งกลาง ให้นักเรียนคลิกมาที่ตรงนี้ค่ะ ตัวอักษรเล็กไปให้นักเรียนทำการเลือกนะคะ จากนั้นขยายตัวอักษรให้ใหญ่ค่ะ แล้วเลือกรูปแบบฟอนต์ที่นักเรียนต้องการเลยนะคะ เมื่อนักเรียนเลือกฟอนต์ที่นักเรียนต้องการแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นเรามาพิมพ์ชื่อกันนะคะ เมื่อพิมพ์ชื่อเราก็ต้องมีชั้นและเลขที่นะคะ จากนั้นก็จะได้แบบนี้ค่ะ เรากดปุ่ม Enter เพื่อขึ้นบรรทัดใหม่นะคะ นักเรียนเห็นเส้นหยักๆสีแดงตรงใต้ชื่อคุณครูไหมคะ นักเรียนไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะชื่อคุณครูไม่มีในพจนานุกรม ในโปรแกรม Microsoft Word นะคะ ก็จะขึ้นแบบนี้นักเรียนไม่ต้องตกใจค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ
B คือ bold ตัวหนา I คือ italic ตัวเอียง U คือ underline ขีดเส้นใต้นะคะ
คุณครูต้องการทำคำว่าจัดทำโดยให้เด่น คุณครูก็จะทำการเลือกนะคะ แล้วคลิกไปที่ตัว B เพื่อทำให้ตัวอักษรหนาขึ้นนะคะ ถ้าเลือกแบบนี้ก็จะเป็นตัวเอียงนะคะ แบบนี้จะมีเส้นที่ใต้ข้อความค่ะ แต่คุณครูต้องการแค่ตัวหนาค่ะ วิธีการเปลี่ยนสีนะคะ ก็ทำการเลือกค่ะ จากนั้นจะมีแบบนี้ขึ้นมาให้นักเรียนเลือกสีตรงนี้ได้เลยค่ะ ครูเอาสีนี้ละกันนะคะ จากนั้นพื้นที่ด้านล่างยังเหลืออีกเยอะเลยนะคะ ให้นักเรียนนำเมาส์มาคลิกหน้าคำว่าจัดทำโดย แล้วกด Enter ค่ะ ตัวอักษรนักเรียนก็จะขึ้นบรรทัดใหม่มาแบบนี้นะคะ เรามาดูวิธีการใส่รูปภาพกันค่ะ โดยคลิกไปที่ Insert และคลิกไปที่ Picture นะคะ ในตัวอย่างคุณครูจะเลือกรูปภาพจากคอมพิวเตอร์ของคุณครูเองนะคะ คุณครูก็คลิกไปที่ This Device เมื่อคลิกแล้วนะคะ จะปรากฏหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมา ให้นักเรียนคลิกไปที่รูปภาพที่นักเรียนได้เซฟไว้ในคอมพิวเตอร์ได้เลยค่ะ ของคุณครูเซฟไว้ใน Data D นะคะ ในโฟลเดอร์ของนุกค่ะ แล้วก็โฟลเดอร์การ์ตูน ก็จะเจอรูปที่คุณครูเคยเซฟไว้นะคะ คุณครูจะเอารูปอันนี้ค่ะ คุณครูก็จะคลิกที่รูป แล้วคลิก Insert หรืออีกวิธีนักเรียนสามารถดับเบิลคลิกรูปที่นักเรียนเลือกได้เลยค่ะ ก็จะขึ้นรูปแบบนี้มา เราไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้นะคะ เคลื่อนย้ายได้แค่แบบนี้ บางทีอาจจะทำให้ฟอนต์หรือตัวอักษรของเราเปลี่ยนไปด้วยนะคะ วิธีการทำง่ายๆค่ะ ให้นักเรียนคลิกที่รูปหนึ่งครั้ง จะปรากฏสัญลักษณ์แบบนี้ขึ้นมานะคะ เรียกว่า Layout Option ค่ะ ให้นักเรียนคลิกหนึ่งครั้ง แล้วเลือกมาที่ In front of text ค่ะ คืออยู่บนตัวอักษรนั่นเองนะคะ แบบนี้ค่ะ แต่จะบังตัวอักษรใช่ไหมคะ นักเรียนไม่ต้องตกใจค่ะ นักเรียนย่อรูปนะคะ ปรับขนาดตามต้องการได้เลย จากนั้นนักเรียนเคลื่อนย้ายรูปได้เลยค่ะ จะวางไว้ตรงไหนก็ได้นะคะ คุณครูจะวางไว้ตรงนี้กึ่งกลางนะคะ
อีกวิธีหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนคลิกที่รูปภาพค่ะ แล้วไปที่ Format ตรงนี้นะคะ จากนั้นไปที่ Arrange ค่ะ จะเห็นตรง Wrap Text ตรงนี้นะคะ ให้เลือก In front of Text ตรงนี้ได้เลยค่ะ ถ้านักเรียนไม่ชอบพื้นหลังสีขาวนะคะ วิธีการทำง่ายๆค่ะ ให้นักเรียนคลิกที่รูปนะคะ แล้วคลิกที่ Format ตรงท้ายนี้นะคะ เลือกไปที่ Color ค่ะ จากนั้นคลิกที่ Set Transparent Color นะคะ เมาส์ของนักเรียนก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนจิ้มตรงพื้นที่สีขาวนะคะ วิธีการตัดพื้นหลังแบบนี้จะทำได้แค่พื้นหลังที่เป็นสีเดียวนะคะ ถ้าพื้นหลังของนักเรียนมีหลายสี ไม่สามารถทำวิธีนี้ได้นะคะ เรามาดูวิธีการเซฟงานกันก่อนค่ะ วิธีการเซฟงานนะคะ ให้นักเรียนคลิกไปที่ไฟล์ค่ะ คลิก Save As จากนั้นให้นักเรียนคลิกไปที่ Browse นะคะ เพื่อเปิดหน้าต่าง Save As ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นคุณครูจะเซฟงานไว้ที่ Data D นะคะ คุณครูจะเปลี่ยนชื่อไฟล์งานให้เป็น สี่ศูนย์หนึ่ง ขีดชื่อ ขีดหนึ่ง เมื่อนักเรียนพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนกดเซฟค่ะ
งานที่เราเซฟไว้ก็จะอยู่ใน Data D นะคะ เมื่อเราเซฟงานครั้งแรกกันแล้วนะคะ เวลาเปิดงานมาทำต่อ และจะเซฟอีกให้นักเรียนคลิกไปที่ไฟล์ค่ะ แล้วคลิกเซฟนะคะ ก็จะเป็นการเซฟงานไว้ที่เดิมแล้วนะคะ นี่คือการเซฟนะคะ
การเรียนในวันนี้นะคะ โปรแกรม Microsoft Word เป็นโปรแกรมจัดการเอกสาร จัดรูปแบบการพิมพ์เอกสารข้อความ ตาราง ภาพประกอบให้เหมาะสมกับการนำเสนอนะคะ ส่วนประกอบของ Microsoft Word Quick Access Toolbar แถบเครื่องมือเรียกใช้งานอย่างรวดเร็ว Title Bar แสดงชื่อไฟล์ข้อมูลและโปรแกรมที่ใช้งาน Menu Bar เมนูคำสั่ง Ribbon รวมคำสั่งของเมนูและเครื่องมือสร้างงาน Working Area พื้นที่สร้างงาน Status Bar แถบแสดงสถานะ View เปลี่ยนมุมมอง Zoom ย่อขยาย ในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูก็จะมีการบ้านให้นักเรียนได้ทำค่ะ ให้นักเรียนออกแบบหน้าปกรายงาน พร้อมตกแต่งให้สวยงามจากโปรแกรม Microsoft Word นะคะ นี่คือตัวอย่างนะคะ ให้นักเรียนพิมพ์หน้าปกรายงาน ใส่รูปภาพ เปลี่ยนรูปแบบตัวอักษร เปลี่ยนสีตัวอักษรได้เลยนะคะ คุณครูให้นักเรียนเซฟงาน ชั้น ขีดชื่อ ขีดหนึ่งนะคะ ตัวอย่างเช่น คุณครูอยู่ป สี่ทับหนึ่งชื่อธนิดา คุณครูก็จะเซฟงานว่า สี่ศูนย์หนึ่ง ขีดธนิดา ขีดหนึ่งค่ะ ถ้าใครอยู่ป สี่ทับสิบ ให้นักเรียนพิมพ์ สี่หนึ่งศูนย์ ขีดชื่อ ขีดหนึ่งนะคะ ใบกิจกรรมนักเรียนไม่จำเป็นต้องพิมพ์ออกมานะคะ นักเรียนถ่ายรูปผลงานหรือส่งไฟล์งานที่เป็น Word หรือ พี ดี เอฟ ของนักเรียนมาที่บทเรียนออนไลน์ โดยคลิกที่ส่งการบ้านได้เลยค่ะ ในวันนี้เราก็เรียนกันแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ